สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้เราจะมานั่งนับกระดาษกัน กระดาษที่เราจะนับคือแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้ นี่คือหนึ่งชิ้น แล้วให้พี่แล้วผมจะเซฟภาพ หกสิบ วิ เวลาเราให้พี่ๆคอมเมนต์ว่ามันมีกี่ชิ้น แล้วก่อนดูต่อไปผมจะเซฟท่านี้ โอเค เราจะมาเริ่มนับกันดีกว่า โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห้า หก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด แปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า แปดเก้า เก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยสี่ ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้า ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองร้อยสิบสามร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเออยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้า อ่ะนับแบบนี้ดีกว่าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด ร้อยสามสิบแปด ครับพี่น้องครับ ร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบร้อยเอ้ยสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่แล้ว ร้อยหกสิบสี่ร้อยหกห้าร้อยหกหกร้อยหกเจ็ดร้อยหกแปดหกร้อยหกเก้า เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่ แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า เก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า สองร้อยสองร้อยแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่เหลือเท่านี้แล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สองร้อยสามสิบเจ็ด สองเออเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ สิบแล้ว สองร้อยหกสิบ หกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก สองร้อยแปดสิบหกแล้ว แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า สามร้อยสามร้อยแล้วยังเหลือขนาดนี้เลย สามร้อยแล้ว สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด สามร้อยยี่สิบแปดแล้ว เอ่อ ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด สามร้อยห้าสิบเจ็ด นี่ลดลงลดลง เอ่อ ห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก แปดสิบหกสามร้อยแปดสิบหก เหลืออีกนิดหน่อยแล้ว นี่เหลือเท่านี้แล้ว เมื่อกี้แปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า สี่ร้อยสี่ร้อยแล้วพี่น้อง สี่ร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม สามแล้ว นี่ยังเหลืออีก เอาเป็นว่าเท่าที่ดูมา เอ่อ ประมาณ อันนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วอันอีกอันครึ่งหนึ่งก็เป็นแปดร้อยพอดี ครับพี่น้องครับแปดร้อยใครตอบแปดร้อยคนนั้นเก่งมาก เท่าที่ดูสายตา ครึ่งหนึ่งของอันเมื่อกี้ บ๊ายบาย